เนี่ยครับ 4 เดือนแล้วครับ ไม่เคลื่อนไปไหนเลย ร้านค้าก็ลำบากครับอุบัติเหตุ
ไปเลยเดี๋ยวผมเดินเจ็บด้วย เจ็บด้วย
<laughs> เหตุการณ์เมื่อคืนเกิดขึ้นประมาณ 02:00 ของคืนวันที่ 4 นะครับ เหตุเกิดจากพอดีรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยขับมาในเลนซ้ายสุดพอดีว่ามีรถ10 ล้อขับมาเลนขวาเพื่อจะแซงพอดีว่าทางรถ10 ล้อได้บีบแตรทำให้รถคันที่เกิดประสบเหตุเนี่ยตกใจแล้วก็วิ่งมาแล้วก็พอไปถึง ที่เราก่อสร้างที่เราปิด ตั้งป้ายไว้พอดีเขาเห็นลูกศรเขาเลี้ยวออกมาพอเลี้ยวเสร็จปุ๊บเขาจะพุ่งไปทางนี้ พอดีว่าตรงนี้เราขุดหลุมไว้เพื่อจะวางท่อระบายน้ำ ทำให้เขาเบรกไม่ทันเขาเลยพุ่งไปทำให้ตกอุบัติเหตุครับเรามีไฟฟ้าแสงสว่างมีป้ายเตือนครบถ้วนครับค่าเสียหายเนี่ยทางเราได้แจ้งกับผู้รับจ้าง ของเราเป็นงานประมูลเป็นงานของกรมทางหลวงโดยมีผู้รับจ้างได้ประมูลงานไปเราได้มอบพื้นที่ตรงนี้ไปให้แก่ผู้รับจ้างเราได้คุยกับผู้รับจ้างแล้วผู้รับจ้างก็บอกว่าเขาจะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างไม่ว่าทางบาดเจ็บค่าทำขวัญแล้วก็ค่าซ่อมรถทางผู้รับจ้างจะชดใช้ทุกอย่างครับนี่อยู่ช่วงปลายๆของโครงการครับเป็นช่วงที่เราจะขุดถนนเนี่ยข้ามฝั่งเพื่อจะวางท่อเพื่อเอาน้ำไปฝั่งนู้นครับ คือตอนนี้พอเกิดเหตุแล้วเราก็จะมีเพิ่มสิ่งอำนวยความปลอดภัยเพิ่มขึ้นก็จะมีเป็นกลวยมีป้ายมีไฟครับเราก็จะมีป้ายที่แจ้งล่วงหน้าว่ามีโครงการไปอีกสัก200 เมตรเพื่อเตือนให้ชาวบ้าน รับรู้ว่ามีข้างหน้ามีก่อสร้างแล้วก็ไฟฟ้าแสงสว่างตรวจสอบไฟฟ้าให้สว่างนะครับ และจุดกลับรถเนี่ยเราก็จะพยายามให้มันเป็นโล่งเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งไม้ให้มองเห็นภูมิทัศน์ได้ชัดๆรถที่วิ่งมากลางคืนเนี่ยอาจจะไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่พอวางเวลากลางคืนเนี่ยอาจจะไฟไม่สว่างแต่กลางวันหรือว่าช่วงไม่มีฝนเนี่ยโอเคสว่างแต่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อตอนค่ำฝนตกแรงทำให้ป้ายบางป้ายนี่ล้มนะครับ เพราะพอหลังจากนั้นเราก็พอป้ายล้มแล้วความสว่างจาก 100% ก็เหลือสัก 70% ทำให้ ประชาชนที่เดินทางเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ประมาณ 1:00 นะครับก็รถ วิ่งมาแล้วเครื่องกั้น อย่างที่มีตอนเนี้ยมันไม่มีตอนแรกอ่ะรถเขาก็เลย เหมือนกับว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขามองไม่เห็นอะไร มันจะมืดนะฮะ ก็ ลงไปเลยครับ
เออ
รถก็เสียหายเยอะ แต่ว่ายังดีว่ารถลักษณะว่า เกยขึ้นไปไม่ได้หัวปักลงนะครับถ้าหัวปักลงอาจจะเจ็บเยอะ อาจจะเสียชีวิตได้หลุมใหญ่มากครับ
อ๋อ เออ
ก็ลงเหมือนกับว่าให้คนที่ว่าเดินทางผ่านเส้นนี้ระวัง เพราะว่าหลุมเนี้ย มันนานแล้ว แล้วมันก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเท่าไหร่ เครื่องกั้นเครื่องอะไรเขาก็ไม่ได้มาตรฐานมาก ก็อยากให้
อืม
ดูแลตัวเองอ่ะ มันไม่มีใครดูแล ก็ไม่รู้จะทำยังไง
และ
มีป้ายนิดหน่อย มี แผงนิดนึง ไฟนิดนึง แต่มองไม่ค่อยชัดบางทีมันดับ มันไม่ได้ติดตลอดนะไฟ บางทีไฟช็อตบ้างอะไรช็อตบ้างมันก็ดับครับ ก็มีเหตุ เกี่ยวกันชนกันตรงนี้มี อันตรายมากยูเทิร์นมาแล้วก็มาบีบ เป็นคอขวดครับ อันตราย นานมากครับ ไม่เสร็จสักที
พอดีเมื่อคืนขับจากต่างจังหวัดนะครับขับจากหัวหินนะครับพอดีขับพอใกล้ถึงที่เกิดเหตุนะครับพอดี10 ล้อเขาอยู่ทางขวามือ เขาเบี่ยงขวาขึ้นไปประมาณทางขวามือครับผมแล้วผมเนี่ยก็จะเบี่ยงซ้ายลงมาเพื่อจะหลบ10 ล้อครับเพราะว่าตามตูดเขามาครับแล้วก็ พอหลบมาถึงเนี่ยครับ หลบมาถึงก็เจอป้ายเลยครับมันจะมีป้ายอันเก่าประมาณเท่าไหร่วะน่าจะเขาน่าจะเก็บไปแล้วแหละ
เออ
เป็นป้ายลูกศรชี้ซ้ายมือ
เออ
เป็นป้ายของร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับหลังจากนั้นก็พอหลบพอช่วงโยกลงมาก็เจอป้ายแล้วก็ เห็นป้ายซ้ายก็คือป้ายเหมือนป้ายขวางหน้าเราแล้วอะครับ แล้วเราก็ ลงซ้ายไปอีกทีหนึ่งเฉี่ยวป้ายไปแล้วก็พอลงหลุดพ้นป้ายไปก็เจอหลุมเลยประมาณ10 เมตรเจอหลุมเลยครับ
นะ
รถ ก็เสียหายครับเสียหายที่ช่วงล่างเยอะพอสมควร คาดว่าเห็นตอนนั้นนะว่าค่าซ่อมได้ประมาณสัก6 ถึง 7 หมื่นนะครับโดยประมาณนะ ตอนที่เกิดเหตุ มีแค่ป้าย อันนี้คือตรวจอันนี้อันเดียวครับแล้วก็มีไฟเหลืองนิดหน่อยแต่ว่าเมื่อวานรู้สึกว่าจะมีฝนตกป้ายล้มไปอะครับป้ายล้มมาอยู่ข้างหลังเอ้ย ป้ายไฟล้มมาอยู่ข้างหลังป้ายลูกศรนะครับพี่ มันเลยจึงทำให้มองไม่เห็น เมื่อวานก็ฝนตกด้วย
เนี่ย
ที่จริงๆอยากจะฝากว่าทีแรกอะให้เขาแบบตั้งป้ายล่วงหน้าสักหน่อยครับแบบวันเนี้ยที่เขาได้ทำไปวันเนี้ยพัฒนาแล้วอะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีพวกแท่นปูนอะไรพวกเนี้ยครับผมแต่ว่าเขาเอาไปทำสีเพื่อความไม่ชัดเจนมากขึ้น ใช่ครับ แต่จริงๆก็อยากจะให้เนี่ยตั้งอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยมากกว่า ให้มันดูเด่นชัดเห็นแต่ไกลมากกว่าครับผมบางทีเราโยกมามองไกลๆเราก็ไม่เห็นไฟอะไรครับเพราะเนื่องจากเมื่อวาน ป้ายมันล้มไปป้ายไฟมันล้มไปครับผม ก็เลยมองไม่เห็น ไม่เห็นอีกทีก็ป้ายแล้วครับพี่